ROSA MARINE สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูที่พักหลักร้อย pattaya สำหรับท่านที่มาดำน้ำหรือมาเที่ยวอย่างอื่นก็ได้ด้านหลังผมนี่เลยครับนครสยาม จองผ่าน OYO ครับ OYO เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นบอกที่ตั้งก่อนเลยนะครับที่เราเห็นรถวิ่งไปวิ่งมาทางนู้นที่มอไซค์มาอันนี้ไปออก pattaya สาย3นะครับ ด้านในนี้ ก็จะเป็นชุมชน วิ่งไปออกสาย2 pattaya เหนือ ร้านอาหารเพียบครับแถวนี้ ตัวนครสยามคือตึกนี้นะครับ ลานจอดรถมีจำกัดนะครับอาจจะเป็นปัญหาหน่อยหนึ่ง ก็อันนี้ใครมีรถก็ลองพิจารณาดูนะครับ ด้านหน้าตึกนะครับจะเป็น แบบนี้ แล้วก็ ออฟฟิศก็จะอยู่ด้านในนี้เราก็มาเช็คอิน ตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับที่นี่เขามีลิฟต์บริการนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล เพราะตึกเขาสูง บรรยากาศรวมๆก็ง่ายๆสบายๆนะครับ ตึกไม่เก่านะครับก็ดูดีในระดับหนึ่งเลยครับ เรามาดูบรรยากาศภายในห้องนะครับ เปิดห้องเข้ามาก็ เจอห้องน้ำอยู่ขวามือ ซ้ายมือก็จะเป็น ตู้เย็นครับ มีน้ำให้2ขวดเนี่ยผมแช่ไปแล้ว1ขวด แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ นะครับในตู้เสื้อผ้า มีไม้แขวนมีอะไรตามปกติ ครับ มีตู้เย็นมีทีวี มีโต๊ะทำงานนะครับ มี โซฟาตัวนี้ปรับเอนได้ด้วย แล้วก็ มีเตียง ประดับประดาอะไร ก็ไม่ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่ มา pattaya ก็ต้องดูวิวทะเลครับอะจื๋ย มันไม่ใช่วิวทะเลมันเป็นวิวอพาร์ตเมนต์ แต่ว่าถนนข้างล่างเห็นไหมฮะตรงนั้นร้านอาหาร ร้านส้มตำร้าน ข้าวผัดอะไรเยอะแยะ วิวก็ไม่มีอะไรฮะ นี่ก็เป็นรีวิวนะครับ ที่พักหลักร้อย ใครที่สไตล์เดียวกับผมนะ ท่านใดที่ชื่นชอบแบบ เน้นไปเที่ยวไม่ได้เน้นจะออนโรงแรมอะไรมากมาย คืนหนึ่ง500-600 บาท pattaya ก็แนะนำมาที่นี่เลย ง่ายๆครับก็ไปโหลดแอป OYO เนี่ยเห็นไหมไปโหลดแอป OYO เขาแล้วก็ไล่ส่องดูที่ไหนถูกใจก็ว่ากันไป ภาพรวมถือว่าโอเคนะครับกับราคาที่ได้ตำแหน่งที่ตั้ง ของกินของอะไรมีเยอะจะติดแค่ ลานจอดรถนะครับที่ดูแลไม่เพียงพอแล้วก็การบริการของพนักงานเขาก็ เหมือนทำในครอบครัวอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ มี ให้ความช่วยเหลืออะไรมากมายนะครับก็ลองดูใครมีคำถามในการมาเที่ยวพัทยานะ ไม่ว่าจะเป็นที่กินที่พักที่เที่ยวหรือกิจกรรมต่างๆหรือจะมาดำน้ำก็ถามมาได้เดี๋ยวผมมาตอบให้เลยอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แบ่งให้เพื่อนรู้ด้วย นะครับโดยเฉพาะน้องๆนะพวกวัยรุ่นอะไรเงี้ยที่มาเที่ยวผมนึกสมัยก่อนมาเที่ยวพัทยานะตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ย ที่พักแบบเนี้ยโอเคแล้วนะครับไม่ต้องไปหรูหราอะไรมากมายยกเว้นแต่ว่าคุณชอบเสพ แบบ สระว่ายน้ำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรแล้วแต่ผมเป็นสายกิจกรรมมานอนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกไปข้างนอกแล้ว ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ